พี่ไม่เล่นเยอะแล้วทองเขาจะเอาเรา
ได้ครับได้ครับ
แล้วนะพี่
พี่ผมชนแล้วนะ
ได้
เอาเลยครับเอาเลย
ครับ
อ่าไม่ต้องสน
มาดิ
พี่เฉินบอกล็อกบอกได้เลยครับ
ล็อกเลยครับ
เขายิงกันอยู่ครับ
ล็อกครับทอง
ล็อกแล้วครับยิงอยู่ครับ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
พี่เฉินบอกให้ลงก็บอกเลยนะครับ
รู้เรื่องครับทองครับลงไปเล่นลงไปเล่นครับ
เล่นเลย
ลงไปฆ่าหลังไฟให้หมดลงไปฆ่าหลังไฟให้หมดครับ อ้าวเขากดผิดว่ะ
พี่พี่ดูผมได้นะ
พี่
ถ้าเคสหนึ่งมันก็น่าจะถึง
ครับว่าไงก๊อต
limit หรือเปล่าครับ
ผมส่งไฟได้
ยังยังยังมันแค่บูปิ้นมันแค่บูแดงใช่อะไรนะอะไรนะก๊อต
ตอนรีประเทศเราพี่ดูค่อยดูตอนประเทศเลย
อ่าเดี๋ยวรีรีเดี๋ยวพี่ดูให้
ก่อนเที่ยงคืนไงผมส่ง
ก็ส่งให้เขาเลยส่งให้เขาเลยครับส่งให้เขาเลยถ้าก๊อตบอกว่าก๊อตมั่นใจว่าน้องคนนี้ทำดีอ่ะส่งเลย เพื่อนก็ต้องรอว่ะหลง
เขากำลังจะให้สภาไปส่งครับ พี่
โอเครู้เรื่องส่งที่บ้านเหรอ
ขบวนสภา
ทำได้นะ เพราะว่าอ๋อมันน่าจะลงที่อื่นแน่เลยพี่
เป็นเป็นเป็นรถสภาไอ้รถสภาพี่รถรับส่งอ่ะหมดเลยตั้งขบวน
เดิมไหมล่ะเดิมที่ที่จากก่อนหน้านี้
รับทราบ งั้นงั้นเป็นอย่างงี้เพื่อนงั้นเป็นอย่างงี้เออกูว่าเขาน่าส่งซื้อเวลาถูกปะในความหมายคือส่งไปเพื่อซื้อเวลาเพราะแน่นอนว่าเขารู้อยู่แล้วบ้านอ่ะอยู่ไม่ได้เลเบลไปก็ตายกูว่าเขาน่าจะไปอยู่พวกตามคงตามเขาเฮียอะไรพวกนี้ปะ แต่แต่อย่างนั้นยังไงเขาก็ต้องเอาบูปินนะถ้าถามกูอะยังไงเขาต้องเอาบูปินนะ
ในนี่สภาพี่
อะไรลงมาพี่
งั้นแปลว่าตอนนี้หยิบของแล้วเซ็ตของแล้วแต่แค่ว่าให้ไปส่งพวกตามป่าตามเขาถูกปะ
ใช่ไปส่งไปส่งเพื่อนรวมเพื่อนเนี่ย
ยางได้แล้ว
งั้นงั้นพี่ว่าตอนตอนนี้คือต้องขับตามเว้ยแต่อย่าไปยิงยางเขานะขับตามเอา งั้นกระจายดักแบบนี้ได้ป่าวะเพื่อนกระจายดักแบบพวกเส้นไฮเวย์ตัดออกไปเลยหน้าคุกอะไรอย่างเงี้ยกระจายกระจายไปทุกที่เลยเพราะยังไงสุดท้ายเขาไม่ลงไฟอ่ะ
เขาเขาสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้เลยนะแบบว่า สมมุติว่าเราตามใช่ปะเขาเขาบอกให้ขับขับหนีกันเลยก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดมึงจะตีจากตีจากตีจากพามันไม่ไหวกันรถเขาแข็งเกินไม่เราเคยลองหลายทีแล้วมันไม่มันไม่คุ้มเว้ย
พี่ผมว่าจะตามยากเว้ยเราตาม
ก็พี่ถึงบอกว่าเนี่ยกระจายกระจายไหมล่ะมึงลองกระจายกันดูไหมล่ะไอ้เหี้ยรถมึงมีตั้งยี่สิบกว่าคันอ่ะมึงกระจายเนี่ยไปไปอยู่ตามจุดเลยอ่ะเขาโคเคนเหี้ยอะไรพวกนี้กระจายไม่ให้หมดเลยอ่ะ เจอตรงไหนรีบดักแชทบอกง่ายกว่าปะสุดท้ายมึงขับตามไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ
จริงนะจริงใช่พี่ขับตามไม่ทันอยู่แล้วแล้วเขาเปลี่ยน
ตามตามเส้นที่มันจะผ่านอ่ะเช่นเมืองบนหนึ่งหน้าคุกใหญ่หนึ่ง เอ่อเส้นออกไฮเวย์หนึ่งเขาโคเคนหนึ่งซ้าย map หนึ่งขวา map หนึ่ง เนี่ยยังไงมันก็ต้องผ่านสักทางอ่ะมันมันมันต้องมีใครเห็นบ้างอ่ะ เดี๋ยวพี่สั่งตรงฝั่งพี่ก่อนแล้วกันไอ้เกียร์เกียร์ เกียร์ดักเส้นขวา map ให้พี่หน่อยดิทางที่สภาออกไปขวา map อะขวา map พวกไอ้เส้นขวาที่มันจะไปตู้ประชาชนได้เกียร์ เอ่อส่วนคันจรจอดักซ้าย map ให้กูหน่อยเพื่อนซ้ายเช่นพวกเอ่อแลนฟ้าแลนฟ้าเป็นต้นไปเพื่อนเออลากยาวไปเลยเห็นสภาไปบอกบอกหน่อยเอ่อชิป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 ดักเส้นในนี้พี่หน่อย ใช่ใช่ใช่สะพานพระรามแปดครับเกียร์ตรงตรงไม่ตรงตรงทางทางลงบ้านเราก็ได้เกียร์
มันเหลืออีกไม่เยอะแล้วจะจบอ่ะกูว่า ปล่อยให้เขาเซ็ตชุดใหญ่
เฮ้ยหลงมันเหลือเหลือไม่เยอะหรอวะเพื่อนมันมันเพิ่งเข้าตู้มันมันบูปิ้นแดงมันมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ
กว่าล้านแล้วสิบหกกว่าล้านแล้ว
หกจุดหกล้านครับพี่
อันนี้สิบหกล้านแล้วเหรอ
ครับเราเขาไปแปดสิบสามใบ
ได้ครับตอนนี้สิบหกล้านจุดหกหรือเปล่าครับ
ว่าน่าจะ
จะต้องขอดูอีกแล้วครับ
เออคนหนึ่งมันมันตีมูลค่าเท่าไหร่วะ
ไม่น่าถึงป่ะพี่ สิบใบก็สิบใบ
พี่พี่ผมผมผมคิดว่าเขาเรียกเรียกรวมสภาครับพวกพวกซูบูรุพวก ซี แปด มาแล้ว
งั้นผมไปสภานะ
อ่าเฮ้ยงั้นงั้น
น่าได้อีกสองเซต
เขารวมสภาพี่เขารวมสภา
โอเคได้พี่เช็คให้
ครับพี่
สามสิบคนมันก็หกล้านแล้วนะถ้าใบละสองแสนนะ
สามสิบคนก็หกล้านเหรอยังเอ้ยก็ยังก็ก็ได้ได้อีกรอบนะหลง
ได้อีกรอบไหม
ก็ได้อีกรอบนะแต่บางอย่าลืมนะบางคนมันมีปืนด้วยเดี๋ยวเกิน
เออดักแชทเรียกเพื่อนกลับมาบอกรวมเดอะโดมบอกไม่ต้องดักแล้วมารวมเดอะโดมเขาเขาเขาจะรวมเดอะโดม เขารักแชทให้พี่เลย
ชนเต็มเต็มอ่ะ
ว่ารอบนี้รอบนี้ใช้วิธีการเอาเอาไปก่อนไม่หลงเอาเอาทั้งหมดเนี่ยเสร็จปุ๊บอีกรอบหนึ่งอ่ะรอเขาเต็มเต็มอ่ะแล้วเอาชุดเดียวเอาให้ไปเวลาเดียวกันหมดอ่ะมันมันมันน่าจะกำไรหน่อยไหมเราจะน่าจะได้คีย์ละคอยแถมมาฟรีเพิ่มอีก
สภาว่าเขาต้องออกกี่โมงพี่ยังไงต้องเร่ง
ทองความวุฒิยัง
ถืออยู่แล้วครับถืออยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวก่อนตีพี่ย้ำอีกทีนะพี่บอกให้ล็อกรถแล้วล็อกรถโอเคปะ
ล็อกรถได้ครับ ทางจะตีหัวแปะเลยครับ
ดีมากน้อง พี่ขอซ่อมก่อนนะลงลงทีนึง
ไอ้เจ้าทองมีกล่องซ่อมครับ
ไม่ไม่ต้อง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 พี่มีให้มี พี่จะมาพี่จะมา
โอเคครับโอเค
ขอบคุณ subscribe ด้วยครับขอบคุณ subscribe จากคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณหนิงหนึ่งหกแปดด้วยนะครับขอบคุณอากุศักดิ์กิงโอ้ยพี่ยูขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ เอ โฟร์ โบสนะครับขอบคุณมิสเตอร์บัณฑิตด้วยขอบคุณนะครับ subscribe รักแบงค์น้อยรักแบงค์นานนะครับจะห้าพันแปดร้อย sub แล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ห้าพันแปดแล้วขอบคุณครับ ขึ้นขึ้นไปกินข้าว
ได้เลยครับ
ยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกคนครับหน้าสภา NAGA
พี่ว่าตอนนี้เขาน่าจะไปยากแล้วนะบ้านก็กลับไม่ได้
ผมอยากรู้พี่คือเขาจะเขาจะบอกว่าเขาจะใช้ข้ออ้างเรื่องนั้นป่ะพี่เรื่องคนเข้าตู้แล้วอยู่ต่อป่ะผมอยากรู้สมมติถ้ามีคนเข้าอีกเขาจะอยู่ต่อได้สามสิบป่ะ
ไม่น่าเกี่ยวปะเพราะว่าสุดท้ายคนที่เข้าไปเขาต้องรอรอคนที่เข้าไปมันก็แปลกๆปะ
ก็รอยาวเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นก็ตกไปชั่วโมงมันใช่อย่างนั้นก็ต้องออกก่อนครับชุดแรกที่ออกมายืนแล้วอ่ะมันก็ต้องสามสิบนาทีไง
อย่างนี้เขาต้องออกก่อน เขาต้องออกก่อน ให้เราได้เล่น
แต่แค่ว่าไอ้คนที่หลังอ่ะมันมันมันออกมามันก็ต้องรอวิ่งวิ่งมาเติมเองไง แต่ทำไมจากที่มองพี่เหมือนเขาจะขึ้นรถสภานะก๊อต รถสภามันเซ็ตแล้วนะก๊อต
จับคนที่ไม่ได้ขึ้นได้ป่ะพี่จับคนที่ไม่ขึ้นรถสภาได้ป่ะ
ก๊อตพี่ว่าเขาขึ้นรถสภาค่อนข้างชัวร์นะ
สภาเซ็ตครับพี่แต่เขายังไม่ขึ้นครับ
ใช่ครับรถสภา
หมดเลยเหรอไม่หมดเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับพี่ยังไม่ขึ้น รวมคุยกันอยู่ครับ
อืมพี่ว่าตอนนี้พี่ว่าเขาขึ้นรถสภาแน่นอนก๊อตแต่แค่ว่าจากที่พี่คำนวณนะพี่คิดว่านะในความคิดพี่นะพี่ว่าเขาจะไม่มีทางรวมกันเขาจะแยกกันหมดทุกคนเลย
ผมว่าเขาจะใช้เวลาให้นานที่สุดอะพี่เพื่อให้เราอุ้มไม่ทัน
อะไรก็เป็นไปได้แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้คำนวณยังไงสามสิบนาทีอะยังไงก็มีเวลาทันนะ
ก็อุ้มทันเราได้อีกไฟล์หนึ่ง
ใช่ได้อีกไฟหนึ่งครับแต่พี่ว่าเขาเขาอ่ะจะไม่ยอมไฟกลุ่มใหญ่แล้วแต่เขาอ่ะเลือกที่จะกระจายกระจายแล้วก็ให้เราจับได้คนสองคนเข้าใจปะ
อ่ะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็เอาพี่เราก็เอาอีก
เอาครับเอาเอาอย่างนั้นก็เอา
มันจะมีเคสหนึ่งที่แบบว่า
จับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับแต่เอาหมดเพราะว่ายังไง บี ซี มันตีกันกินนางอยู่แล้วตำรวจมันไม่มันมันไม่ได้อยู่ที่เราหมดนะครับพี่ว่าน่าเอา
อุ้มกับนากาใช่ปะ เออแล้วทีนี้มันมัน crash ไปเคสหนึ่งพี่จะตอบป่ะหรือว่าพี่จะปล่อยเขา
นะครับพี่ผมห้า
มันบักเข้าตู้
ถามไปว่าว่าหาพี่เฉินหน่อยว่าหาพี่เฉินหน่อย
นี่เจ็ดข้างหน้าเลย ครับเขียน
ว่าไงวัยรุ่น
คือมันมีเคสที่ crash ไปพี่พี่จะต่อหรือว่าปล่อยเขาไปพี่
มีเคสที่ crash ไปเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อ crash ไปแล้วคือคือยังไงอ่ะมันคือ crash ยังไงครับไม่ไม่เข้าใจ
มันมัน crash แล้วทีนี้ตัวเขา bug เข้าตู้อ่ะพี่ผมก็เลยคืนของให้เขาทีนี้เขาก็เลยไม่ให้ผมถามพี่ว่าพี่จะอุ้มเขาต่อไหมผมจะได้ปล่อย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาไปรวมเพื่อนเลยครับให้เขาไปรวมเพื่อนเลยไม่เป็นไรเล่นกันใหม่ครับเล่นกันใหม่
อ่าโอเคครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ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 
อันนี้เป็นซีบริษัทเราใช่ปะ
อะไรครับพี่รัก ใช่ครับ เอ็ม บี Official ครับใช่ ว่าทำอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเขาขึ้นรถสภาเขาจะไปไหนอะครับพี่เฉินเหมือนแยกย้ายกัน
หน้าหน้างานอะ
อ๋อ
แบบนั้นเลยครับ
โอ๊ตเข้าบัญชีเขาไหมล่ะ
เอาดิค่างานไม่เอาได้ไงอะทำงาน
โอ๊ตเข้าบัญชีเขาเหรอ
ทุบให้อะไรนะทอง
เออเขาจะขึ้นรถสภาทำไม
เขาจะขึ้นรถสภาทำไม
ใช่ใช่ครับใช่เอาไปแยกย้ายแล้วเจอกันใหม่แบบนั้นเลยครับ
เขายอมใช้เขายอมใช้สิทธิ์วัดคอยใช่ครับเขายอมใช้สิทธิ์วัดคอยเพื่อให้เจไม่เข้าตู้ไง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ตอนนี้เขาน่าจะต้องรอรวมให้ครบๆอะครับเพราะว่าเขาก็จะกระจายมั่วไปหมดไง พี่ว่าตอนนี้เขาน่าจะอยากรวมอะอยากรวมให้ครบให้มากสุดเท่าที่จะมากได้แต่พี่ว่าตอนนี้เขาทำไม่ได้ไง
ใช่ครับ แต่ว่าหลังเที่ยงคืนทองมองว่าเขาน่าจะเยอะนะคะเพราะว่าเห็นเมื่อกี้พี่พี่บอกว่ามันเขาฝั่งเขาเหมือนเอ่อแต้มบุญน้อยด้วยมั้งครับก็เลยเข้ามาได้น้อย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่หลังเที่ยงคืนเขาจัดเต็มตลอดครับกไอนากา
ใช่ครับทองเห็นตอนตอนเมื่อวานนะโอ้โหบานเลยอะ
มีแต่เราสิน้อยลงเรื่อยๆยิ่งดึกคนเรายิ่งหาย
ใช่ครับ
เอ้ยขอบคุณ subscribe ด้วยเพิ่งเห็นขอโทษด้วยครับขอบคุณ Anonymous ด้วยครับ เอ็น พี ดี นะครับผม gift sub ด้วยขอบคุณหนิงนะครับผมมา gift sub เพิ่มอีกขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณหนิงด้วยนะครับอุตส่าห์ gift sub เพิ่มแล้วก็ขอบคุณใครก็ไม่รู้นะครับอุตส่าห์มา gift sub ให้ขอบคุณมากครับ gift sub รับไหมอะไรคือ gift sub รับไหมวะคนดู
ขบวนสภาออกนะพี่
ออกเขาออกปะเนี่ยพี่หรือแก๊งอื่น
เริ่มครับ เอ
นากาไม่อ่อก
อ
รู้สึกเหมือนเขาไม่
ไม่เขาเราไปรับไป
น่าจะของกากิ
ใช่
รับคนอื่นพี่ไปรับคนอื่นนัง
นังปะ
รับกากินังชัวร์พี่
อ่าใช่นากาไม่ออกครับนากาไม่ออกนากายังอยู่อยู่ครบเลย
รับกากินัง
กระตุกไหมทอง
ไม่ไม่นะครับทองไม่นะครับ
ไม่เลยเหรอ
เฮ้ยพี่
ใช่ครับไม่ไม่เลยครับ
ทำไมผมกระตุกไว้เฮีย แล้วเลขซับมันหวยล็อก ไม่ผมยังไม่อัปเดตให้คนดูเลยอันนี้ sub มันไม่ได้อัปเดต auto นะครับผมต้องเป็นคนอัปเดตเองเพราะว่าเลข sub ของผมตอนนี้อย่างที่บอกว่าตัวลิงก์ในเนี่ยมัน bug ลิงก์ใน Streamlabs มัน bug เอาจริงเนี่ยเลขมันเป็นเท่านี้แล้วครับผมเอาให้ดูเนี่ยผมต้องอัปเดตให้คุณผู้ชมก่อนเนี่ยที่คุณผู้ชมมากด sub ตั้งแต่ผมเปิด stream อะยันตอนเนี้ยมันเลขนี้แล้วเนี่ยให้ดู อันนี้เป็นพลังเกษตรอะไรใช่ปะล่ะอ่ะเนี่ยเลขนี้แล้วครับ
เฮียกูว่าเขายื้อเวลาแน่เลยว่ะ
เนี่ย เนี่ย
ผมว่าเขายื้อเวลาให้อุ้มไม่ได้แน่เลยว่ะพี่
เลขนี้ครับ เป็นไปได้ครับแต่แต่ยังไงเวลามันครึ่งชั่วโมงครับยังไงเขาก็ต้องออกอ่ะมันมันห้าทุ่มห้าทุ่มสิบเขาต้องออกแล้วครับ ห้าทุ่มสิบยังไงต้องออกครับมันเกินมันเกินครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ซูบารุ
เอาว่าเขาซื้อเวลาได้เลยเหมือนที่
พี่ถึงบอ
ซูบารุ
พี่ๆบอก
กว่าเป็นไปได้
นั่งสี่
ได้เลยครับ
ตีสลบห่อเลยครับบิลลี่ตีสลบปุ๊บห่อครับ
ซูบารุนั่งสี่
เนี่ยอัปเดตเลขให้ก่อน ล้อกันใหญ่ไอคนบอกถึงถึงล้อกันใหญ่ ยกเลยเจ้ายกเลยโหดาบยกเลยอาร์มยกเลยน้อง เดี๋ยวมันบ่นกันอีกยกเลย มันจะออกนะบิลลี่
ประชุมประชุม
ไอพี่เขารวมหัวบูมกันแล้วว่ะ หมดแล้วด้วย
เฮียลุ้นมันว่ะอย่างเงี้ย ไฟหนึ่งอ่ะลุ้นคู่ขี้อ่ะมันจัดอ่ะ
เขาจะยอมชนจริงๆเหรอวะ
พี่
ทำไมพี่คิดว่าเขาจะหนีวะ พี่คิดว่าเขาน่าจะขับหนีอ่ะเออพี่ว่าเขาหนีอ่ะพี่ว่าเขาเขาไม่น่าชนตอนเนี้ย
แต่เขาก็โดนอยู่ดี
ใช่แต่หมายถึงว่าอย่ายอมปล่อยโดนนิดๆหน่อยๆ
ไม่มีรถเลยนะ
อาจจะใช้บริการสภาไงใช้บริการสภา
ไปรับพวกอันนี้ปะ
กากินังใช่ไหม
ผมว่า บี ซี น่าจะดักทุกจุดแล้ว
บี ซี ไม่น่าปล่อยพลาดปะโอกาสเขามาแล้วอ่ะ
อาจโอกาสนี้เอาคืนอยู่แล้ว
บ่อยๆนะเอากับแบบเนี้ย
เออโอกาสมัน เฮ้ยแต่เขาเขาจะออกแล้วครับเขาจะออกแล้ว
แต่เหมือนจะออกเหมือนจะออก
ไม่สี่ที ตีเอาอยู่เลยพี่ดูดิ
เขาเดินออกว่ะพี่
เฮ้ยถามจริง
นี่ไงเขาเดินเนี่ยถืออาวุธเนี่ย
เขาจะเดินไปเลยเหรอ
เขาเดินออกเหรอพี่
เขาสู้ว่ะ
ไฟเขาไฟเขาไฟ
เขายอมเขายอมวิ่งสู้เลยวะเขายอมวิ่งสู้ว่ะ
เขายืนเห็นป่ะพี่เห็นเขายืนป่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเขายอมวิ่งสู้ครับ
ไฟเขาชวนไฟ
เขาวะ
รถเขานะพี่สองคันหน้า
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยช็อต
อันหน้านี้ก็นางการนะครับสองคันเนี้ย
แค่ร้องนี้
เดี๋ยวอุรุตกับผมเข้าหลัง
ให้เรารถนะพี่เราใช้รถนะอย่าลืม
ใช่ใช้รถยิงยิงเขายิงเขาล้มให้เยอะๆครับคุ้ม
ใช้รถเลยเขาวิ่งมาอย่างนี้
บิลลี่ตบหลังครับบิลลี่ตบตัดหลังครับตบตัดหลัง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวเข้าหลังให้
พี่ไม่เล่นเยอะนะทองเขาจะเอาเรา
ได้ครับได้ครับ
แล้วนะพี่
พี่ผมชนแล้วนะ
ด้านหลัง
เอาเลยครับเอาเลยอ่าไม่ต้องสน
มาดิ
พี่เฉินบอกล็อกบอกได้เลยครับ
ล็อกเลยครับ
เขายิงกันอยู่ครับ
ล็อกครับทอง
ล็อกแล้วครับยิงอยู่ครับ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
พี่เฉินบอกให้ลงก็บอกเลยนะครับ
รู้แล้วครับทองครับลงไปเล่นลงไปเล่นครับลงไปฆ่าหลังไฟให้หมดลงไปฆ่าหลังไฟให้หมดครับ
กูยิงให้หลังเฮลี่ กูยิงให้หลัง กูยิงให้เพื่อนหลังมึงไม่โดน ล้มปืนล้มเรื่อยๆปืนล้มเรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆ
เฮ้ยคนได้ชุบ คนได้ชุบคนได้ชุบ
ทีเบาพี่ทีเบาเล่นทีเบา
อ้าวเขากดผิดว่ะ
พี่พี่ดูผมได้นะ
ตายตายตาย
ตายเพื่อนกูอย่าเพิ่งลงมาเพื่อน
อย่าเอออย่าเออ
ห่อห่อเพื่อนชุบเพื่อนแล้วห่อชุบเพื่อนแล้วเตรียมปล้นแล้วห่อเพื่อนเวลายังได้อยู่
เอาหลงมาชบเอาหลงมาชบเอาหลงมาชบ
หมดยังไม่หมดมีดมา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 
เอ้ยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ไอ้หลอหลอ
หลอระวังตายใจเย็นน้องอย่าเคลียร์เขาไปหมดเลย อ่ะเพื่อนเราใจเย็นนะอ่ะปล้นปล้นปล้นให้หมดเพื่อนปล้นปล้นปล้นให้หมดปล้นจากตัวให้หมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวห่อพร้อมกันมันจะได้เวลาเดียวกันหมดเพื่อน ปล้นปล้นให้หมดปล้นให้หมดเอามากองรวมกันก็ได้ตรงกลางๆอ่ะพวกมึงจะได้ห่อพร้อมกันหมดเลย
ของอะไรพี่
อ่ามากองรวมกันหน่อยเช็คบูปินด้วยนะครับใครไม่มีบูปินยกออกไปเลย
ใครจะห่อใครจะห่อตัวไหนมึงก็ไอ้นี่ไปเลย
เอามากองรวมกันเพื่อนเอาเอามือเอาศพมากองรวมกันหน่อยกูจะให้ห่อพร้อมกันมันจะได้เวลาเดียวกันหมดเลย เอามากองรวมกันหน่อยเอามากองรวมกันหน่อยเช็คบูปินด้วยนะเพื่อน ไม่มีบูปินไม่เอานะ มากองรวมกันหน่อยเพื่อนเช็คบูปินให้หน่อย เช็คเช็คให้หน่อยเพื่อนเช็คบูปินให้หน่อย
เฮ้ย
เอ่อหลักๆขอคนที่ขับพรมแดงอุ้มคนมีวอลไปหน่อยห้าคน
มีวอลมา
เอามีวอลห้าคนไป
พี่บินเป่าอะไรครับพี่ชายมีวอลมา
แปดห้าเก้าแปดห้าเก้าวอลมาวอลมาเพิ่มคนนึง
หอเก่าใช่ป่ะนี่หอเก่าใช่ป่ะ
ไอพร
ไม่ปล้นวะเนี่ย
ดูดิ
เอ่อช่วยช่วยจับแยกแบบนี้เพื่อนช่วยจับแยกแบบนี้
ไปดูไปดู
เอ่อเป้าหมายเราคือเอาคนมีวอลมี เอ็ม เค ทู เอามีวอลมี เอ็ม เค ทู เพื่อนเอ่อฝั่งไอ้มึงมึงอย่างงี้เพื่อนใจเย็นใจเย็นเอาคนที่มี เอ็ม เค ทู มาหาพี่หน่อยเอาคนที่มี เอ็ม เค ทู เดินมาฝั่งพี่อุ้มมา เอ็ม เค ทู มาฝั่งนี้
เอ็ม เค หนึ่ง ไม่เอาใช่ไหมพี่
เอ็ม เค หนึ่ง ไม่เอาครับ เอ็ม เค ทู มานี่เอา เอ็ม เค ทู มาครับเอา เอ็ม เค ทู มา
โจดูดีๆนะชื่อมันเขียนดูชื่อดีๆนะชื่อเขา
อ่า เอ็ม เค ทู ไว้ตรงพี่หน่อยเร็ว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 
มีใครรถว่างปะ
เอ็ม เค ทู มานี่ครับ
เรื่องเรื่องหา
เช็คคนมีวอลด้วยครับเช็คคนมีวอลหน่อย
ไปแล้วไปกัน
เช็คคนมีวอลยังครับ
คนเดียวอ่ะน้อง
เรื่องไม่ได้
ตีนมึงมีวอล
เขาไม่พกหรือเปล่าพี่
พี่ไม่พกแล้วพี่
อ่าโอเคครับงั้นไม่เป็นไรงั้นเออเอางี้คนคนที่คนที่เอ่อมีพรมแดงครับมาอุ้มคน เอ็ม เค เอ็ม เค ทู ครับพี่จะไม่ให้เขาเล่นเอาเอาอุ้ม เอ็ม เค ทู ใช่ครับ เอ็ม เค ทู ครับ
เอ็ม เค ทู มาศพหนึ่งมาศพหนึ่ง
เอามาศพหนึ่งมา
อ่าแล้วแล้วห่อพร้อมกันครับที่เหลือจะได้เวลาเดียวกันหมดครับมามา พร้อมยังพร้อมยัง
พี่คนนี้ไม่ใช่ เอ็ม เค ทู อ่ะคนนี้ เอ็ม เค หนึ่ง
อ่าพร้อมยัง เอ็ม เค หนึ่ง ไม่เอาครับอ่าห่อครับห่อครับห่อห่อครับห่อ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 พร้อมกันครับห่อห่อ
เอานุกเกอร์
เรื่องเวลานี้บวกไปสี่สิบนาทีครับบวกไปเลย
ไม่มี เอ็ม เค ทู
ไปเลยไปเลย
สี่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 
มี เอ็ม เค ทู พี่
ขาดใครเปล่าเดี๋ยวห่อให้
ตามมาพี่
พี่หลงห่อให้เปล่าพี่หลงห่อให้เปล่า
มีมี
ตามมาพี่มา
ไปครับไปเรียบร้อยแล้วเพื่อน
เดี๋ยวจะแบ่งให้พี่นุ๊ก
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่เราอุ้มสองเลยตำรวจเขาติดบีซีอยู่
รถเราช่วยต่อ
เกียร์รถเกียร์เอาศพไปหลบศพหนึ่งได้ไหมครับเกียร์รถเกียร์หลบเอาศพเอาศพไปหลบศพหนึ่งได้ไหม
คนขวาชื่ออะไรครับ
ได้ได้เดี๋ยว
เข็มเข็มเข็มมาหน่อยเข็ม
ครับหรือว่าเจ้าทองไปอุ้มลายเจ้าทองไหมครับ
อ่าได้ได้ได้ครับได้ได้ครับได้
ไม่โดนปรับเยอะ
อาจจะลองไปส่งพี่เฉินเบิกรถกันก็ได้ครับ
ก็ได้ครับไปพาพี่ไปเบิกฟูเรียหน่อย แต่รถมันบั๊กอะสิแป๊บนึงนะเกียร์เกียร์รถว่างไหม
ซ่อมได้ดิคันมึงอ่ะกูขอกล่องซ่อม
นี่นี่บิลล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 ี่
แปดห้าเก้าแปดห้า
อันนี้พี่ก็ได้นี่นี่เอาเอา
มีสองมีสองศพแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
มีสองกล่องนะกล่องซ่อมอ่ะ
พี่หลงเรียกอะไรพี่หลงเรียกอะไรพี่
มันมีรถไม่บั๊กป่ะวะเฮียรถกูบั๊กว่ะ
ได้เหรอวะพี่ออกวันอ่ะ
ได้แล้วครับทองมาเลย
พี่เฉินมีมีกล่องไหมครับ
มีครับมีมีไม่ต้องครับไม่ต้องครับทองอุ้มเลยครับทองมีกล่องกี่อันครับ
เจ้าทองไป เออเจ้าทองมีสองครับน่าจะไหว
โอเคครับเอาไปกล่องไหมเดี๋ยวพี่ไปเอาไปไปเบิกใหม่ได้เอาไหม
น่าจะไหวครับเออ
แค่สองกล่องก็พอเนาะ
ก็ได้ครับเอาก็ได้ครับ
อ่ามานี่เป่าครับเป่า
เจ้าทองกระเป๋าเออ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าครับ
อ่ะลุยเลยน้องเอาหนึ่งหนึ่งมันติดอยู่
ได้ได้ครับได้ครับ
ลุยเลยน้องเต็มที่
ขอบคุณครับได้
ครับ
สู้ๆครับ
รู้เรื่อง จะให้ช่วยส่งข้อความมาไว้แล้วกันนะทอง
ได้เลยครับ
โอเคครับ แม่เสียดาย
พี่ดำไอ้เหี้ยคนเยอะบ้านในบ้านเยอะจัด
เจ็บคอเดี๋ยวดูมันไม่ได้สุขุมไม่ได้เท่อะไรหรอกเจ็บคอครับแม่งกลืนน้ำมันเจ็บเลยแม่งไม่หายสักที และแหกปากอย่างนี้บ่อยๆผมกลัวเส้นเสียงผมแตกอะดิ เส้นเสียงแตกขึ้นมายุ่งเลยรักษาไม่หายด้วย ถ้าบอกว่าตอนนี้เราอุ้มเกือบทุกคันเลยถูกปะเพราะว่ามันมันเคสมันเยอะโอเคโอเค โอเคว่ารถพี่ไม่อุ้มไงเอาเป็นว่าเจอตำรวจเดี๋ยวพี่จะพยายามยิงยางให้เรื่อยๆเลยนะ ต้องการเออ มันมันคนอุ้มอุ้มหมดทุกคันเลยสิ
อ๋อเพื่อนจะรู้ไหมพี่มันบางบางทีพี่ลองถามก่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ recheck เองเดี๋ยวพี่ recheck
รวบรวมกลุ่มใหญ่แล้ว
เดี๋ยวพี่เตรียมข้าวเตรียมกล่องซ่อมไว้ให้เผื่อใครจะเอา ประมูลพี่ต้องได้รถประมูลโอซีเอาแน่ผมบอกก่อนเลยคันหนึ่งอะ หวังว่านะ เดี๋ยวค่อยเปิดโดเนท เพราะผมว่าเงินผมคนเดียวไม่น่าไหว ผมว่าแม่งต้องมีสี่แสนนะคันหนึ่งอะ ผมว่าแม่งต้องมีสี่แสนคนดูเชื่อผมดิ พี่ไปอุ้มโชว์หน่อยเหรอ ให้ผมคุมไฟดีกว่าครับ เสียเวลาเอาผมไปอุ้มอะ สู้ทำให้เพื่อนที่อุ้มเล่นง่ายดีกว่าผมว่ามันมันเหมาะกับตำแหน่งผมมากกว่า มันฝืนฝืนเต้งไปหน่อย เนี่ยแหละผมอยากได้ จี ที บี อ่ะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.